แก้ชงยังไงกับคนที่ชง
แก้ชงยังไงโอเค คือคนจีนมี2ระบบ ไหว้เจ้าที่บ้านในวันสิ้นปี แล้วก็ไปไหว้ที่ศาลเจ้า
อืม
พี่มองว่าจากการเก็บข้อมูลนะ
ครับ
บางครั้งถ้าคุณไม่ใช่ คนดีนะเจ้าก็ไม่ได้อยากจะเอ็นดูให้อะไรคุณหรอก เพราะฉะนั้นไหว้วันสิ้นปีไหว้กตัญญูกับเจ้าที่กับบรรพบุรุษ นะไหว้ไปเถอะ
เพียงพอ
ไม่อาจจะไม่พอ <laughs> อาจจะไม่พอ
แต่อยู่ที่ตัวเราเหมือนอาจารย์บอก
ถูกแต่อย่างน้อยเนี่ยนะเกิดเจ้าไม่เอ็นดูคุณก็ยังมีก้อนหนึ่งของที่เจ้าที่กับบรรพบุรุษ
เก็บไว้ <chuckles>
ได้มาแล้วก้อนหนึ่งแล้วนะ
นะพลังมาแล้ว
ทีนี้ก็ไปไหว้ที่ศาลเจ้าพี่ก็กลุ้มใจ กลุ้มใจ
โอ้ใจยาวเลยอาจารย์
คือพี่เขียนเรื่องจีนมาตั้งแต่เผยแพร่มาตั้งแต่อายุยังไม่30อ่ะทายสิปีนี้อายุเท่าไหร่
ปีนี้อายุน่าอยู่ประมาณสัก31
62กับ2คูณเข้าไปเท่านั้นแหละ
ถามจริง
จริงจริงจริง
62เหรอฮะเนี่ย
62
โอ
เราไม่
นะ
้
คุยเรื่องตรุษจีนเลยคุยเรื่องการดูแลสุขภาพดีกว่า
ฮะ
อ๋อเดี๋ยวรอพี่เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าสวแล้วมาคุยกัน
โอ้โห
วันนี้เอาตรุษจีนก่อนตรุษจีนก่อน
เออ
เมื่อก่อนเราก็บอกไปไหว้ศาลเจ้านี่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 ทุกวันศาลเจ้าดังกล่าวนี้รวมทั้งวัดเล่งเน่ยยี่มันแน่นขนาดจน ไปเบียดกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องดีคือคนที่ไปไหว้เจ้ามีคน3พวก1คนที่ได้ดีแล้วอยากได้ดีอีก2เห็นคนอื่นเขาได้ดีอยากได้ดีบ้าง3คนที่ดวงตกดวงต่ำ
ครับ อืม
ของมันพวกนี้บางทีมันไหลกันได้ไหว้เจ้าถึงทำทัวร์ไม่ได้แล้วเข้าไปเบียดเสียดกันอย่างนั้นมันก็ไม่ดี
ถ้าพูดอย่างนี้อาจารย์ก็จะพูดอย่างนี้ก็แสดงว่าสถานที่มีอีกเยอะ
ถูกก็คือของพี่เนี่ยไปตั้งพี่จะไหว้เจ้าเรื่อยๆตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นเนี่ย การไหว้เจ้าคือการเสริมดวงให้สูงคือการเสริมดวงให้สว่าง
อืม
คือการไหว้เสริมเพื่อให้ธาตุทั้ง5สมดุลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไหว้ไปเรื่อยๆตั้งแต่ก่อนเข้าตรุษจีนไปหาศาลเจ้าที่ สงบสงบคนไม่เยอะไม่ต้องไปเบียดเสียดกับเขาก็ไหว้แล้ววันตรุษจีนหรือวันสิ้นปีมีเวลาก็ไปไหว้แล้วให้ศาลเจ้าที่คนแน่นขนาดต้องไปเบียดเสียดยัตนาเนี่ยนะให้เขาโล่งๆซะก่อนค่อยไปไหว้ก็ได้
อืมยังทันอยู่
มันไหว้เรื่อยๆ
อืม
และปีที่ไม่ชงอย่างผมปีไม่ชงเนี่ย
มีศาลเจ้าหนึ่งที่ฮ่องกงเขาติดเลยว่าปีหน้ามาเมียมาดีแต่ถ้าคุณไหว้ไม่ดีหรือว่าคุณมีทำอะไรไม่ดีไว้อยู่
อืม
มันก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรคุณนึกถึงว่าคุณกำลังจะมีพลังบวกอยู่ก้อนหนึ่งมาให้คุณนะแต่ในตัวคุณนะมีติดลบอยู่เยอะบวกเจอลบเยอะบางทีมันก็อาจจะไม่บวกสักเท่าไหร่
ไม่พอ อ๋อ
แต่ละคนที่ปีไม่ชงเนี่ยก็
ก็ไหว้ได้ไหมอาจารย์
อ๋อคนจีนเขาไหว้อยู่เรื่อยๆทุกปีทุกปีทุกปีเพื่อที่ว่าปีไหนชงเราก็จะได้ราบรื่นปีไหนไม่ชงมันจะได้เด้งขึ้นฟ้าไปเลย
ไหว้ได้ไหม
โอ้เด้งขึ้นฟ้าเลยนะแล้วคนที่เกิดปีกุลตรงเลยเนี่ยมันมีหลายแบบ
มันมีชงมันมีหลายแบบมันมีชงที่เขาเรียกว่าชงขึ้นอย่างของพี่เนี่ยไหว้จนชงขึ้นน่ะ ก็เอาไหว้เข้าไปจนชงขึ้นน่ะจน happy อ่ะ
อาจารย์บอกอายุ62ใช่ไหมฮะ
ใช่
แน่นอนเลยอาจารย์ไม่ได้เสริมเติมแต่งเลยแต่ด้วยจิตใจของอาจารย์ผ่องแผ้ว
ว้ายขอบคุณค่
อือฮึ
จริงๆ
พลังของ
ะ
เป็นพลัง
อาจารย์ด้วยนะ
ขอให้สมพรปากค่ะ
ของอาจารย์ผ่องแผ้วมากเลยอ่ะ ฉะนั้นแล้วข้างในมันดีทุกอย่างมันออกมาเอง
ถ้าร่างกายคุณแข็งแรงคุณจะดวงดีอันนี้สินแสสอนเลย
สุดท้ายอยากให้อาจารย์ได้อวยพรปีใหม่ของพี่น้องชาวจีน
แน่นอนเลยค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ เวลาใหม่ให้สมใจปีใหม่ให้สมปรารถนานะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้ตัวทางตัวทางได้ทำเงินทำทองขึ้นมาค่ะ
สาธุ ก็ถือว่าเป็นเทศกาลมหามงคลนะ
ครับผม
ไม่ว่าเราจะเป็นคนพุทธหรือจะเป็นคนไทยแต่ทุกอย่างที่ประเพณีทุกอย่างที่เกิดขึ้นถ้าเป็นประเพณีแห่งความมงคลเนี่ย
อือฮึ นะ
เราสามารถมีส่วนร่วมได้
ใช่และอย่างที่อาจารย์บอกวันนี้ประเพณีเนี่ยกำลังสอนให้เราเนี่ยเคารพต่อผู้มีพระคุณ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นพลังยิ่งใหญ่ที่จะปกปักรักษาเราแล้วก็ทำให้เรานั้นมีแต่สิ่งดีๆมีความเจริญเข้ามาถ้าเรารู้จักกตัญญูกตเวที
ใช่ค่ะ
นะครับผม
วันนี้คุยกับอาจารย์ครับผมว่าหลายท่านก็คงจะ มีสิ่งดีๆนะเอาไปลองปฏิบัติดู
ครับผม
อย่างแน่นอนแล้วผมวันดีๆวันปีใหม่เนี่ยต้องทำตัวอย่างอาจารย์ต้องสดใสต้องร่าเริงมันต้องดูดีวันนั้นต้องไม่ด่าคนมันต้องจิตใจผ่องแผ้วอ่ะมันต้องพร้อมอ่ะ
มีพลัง พร้อมอ่ะ พร้อมรับสิ่งดี
ความรู้สึกดีเพราะมันเป็นวันที่ดีไงนะ
ครับผม
วันนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณครับท่านอาจารย์จิตรากอนันทเกียรติครับผมขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอส่งต่อความประทับใจในเทศกาลตรุษจีนด้วยบทเพลงอันไพเราะและก็เพลิดเพลินในเทศกาลนี้นะครับ
ครับผมผู้ประพันธ์เพลงนี้ครับครูใหญ่ของคุณพระช่วยครับคุณประภาสชนสลานนท์พิจิตรของเรานะครับผมขับร้องโดยน้องอาร์มกรกันครับกับบทเพลงนี้ครับตรุษจีนเชิญครับ
ตรุษจีนทุกปีเป็นวันดีของลูกจีนในเมืองไทย พาลูกพาหลานกราบกรานผู้ใหญ่จุดธูปบูชาเทวดาฟ้าดินเป็นวันรวมรักรวมญาติครั้งใหญ่หมูเห็ดเป็ดไก่ตั้งโต๊ะสุรารินไหว้เจ้ารำลึกบุญคุณฟ้าดินให้เรามีกินมีใช้ตลอดมาสินเจียยู่อีสินมีหัวใจ ให้แข็งแรงให้โชคดีตลอดปีไม่มีโรคภัย สินเจียยู่อี สินมีหัวใจ ให้ร่ำรวยให้มั่งมีให้ขายดีทั้งปีตลอดไป ตรุษจีนชื่นบานเทศกาลสำราญของลูกจีนลูกไทยแต่งตัวสะสวยกวยนี้ปีใหม่วันจ่ายวันไหว้ของกินมากมีอากงอามากับอาเฮียอามวยอาซอคนสวยอาเจก็ใจดีอากูอาแปะและอาเจกอาอีตรุษจีนปีนี้ขออังเปาซองใหญ่ สินเจียยู่อี สินมีหัวใจ ให้แข็งแรงให้โชคดีตลอดปีไม่มีโรคภัย สินเจียยู่อี สินมีหัวใจ ให้ร่ำรวยให้มั่งมีให้ขายดีทั้งปีตลอดไป จากเสื้อผืนหมอนใบ ข้ามน้ำแสนไกลจากเมืองจีน ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินลงหลักปักฐานในพื้นดินไทยถึงเชื้อสายจีนแต่หัวใจมันเป็นความผูกพันของแผ่นดินและพื้นใจสินเจียอยู่อีสินนี้หัวใจขอให้เมืองไทยมั่งมีสีสุขถึงเชื้อสายจีนแต่หัวใจมันเป็นความผูกพันของแผ่นดินและพื้นใจสินเจียอยู่อีสินนี้หัวใจขอให้เมืองไทย หัวใจตลอดกาล